สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮซี่มาเที่ยวระยอง ตอนนี้อยู่ที่หาดแสงจันทร์นะคะทะเลสวยมากทุกคน ดูดิ เราจะไปทัวร์ระยองกันนะวันนี้ โอเคไหม <laughs> อืมอากาศดีมากลมลมแรงมากค่ะ ชอบไหมเอ่ย ไปเราไปลุยกันเลยไปเที่ยวกันเลยเนาะ
A few minutes later.
เดี๋ยว ขับรถมาเหนื่อยๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นทะเลกันดีกว่า ตอนนี้ไฮจี้หิวมาก เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อนนะทุกคน เนาะไปกินข้าวกัน ดูทะเลไหม ร้อนไม่แพ้ที่ใดในโลก
One hour later.
ข้าวมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราขอกินกันนะ นี่ คิดว่าจะกินหมดไหมนะ มันเยอะมากเลยอ่ะ คือเราหิวอ่ะ หิวมาก ไปลุยลุยลุย
A few moments later.
อืม อิ่มมาก ทุกคน หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่กินไปก็ไม่หมด <laughs> เพราะว่าสั่งมาเยอะมากเลย แล้วมันก็อิ่มมากๆ เดี๋ยวเราไปพี่เราไปที่พักกันเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเราพักที่ไหนยังไงอะไร กิ้วกิ้ว ดูพุงไหม อิ่มจริงๆ <laughs> ไปกันเลย ทุกคนไปชมห้องกัน <laughs> ว้าว ตื่นเต้นมาก ทาดาน นี่นะคะ เตียง มีหนึ่งเตียง โอ้ย ทุกคนมีระเบียงสองสองที่เฮ้ยคือเราโชคดีมากอะมันได้เป็นห้องริมอ่ะ ดีจังเลย อันนี้เป็นระเบียงฝั่งหนึ่ง ดูสิ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูระเบียงอีกฝั่งหนึ่งกัน คือเราตื่นเต้นมากเลยนะ แบบว่าโชคดีตลอดเลยอะ เวลามาเที่ยวจะได้อยู่ห้องริมตลอด คลิปก่อนก็อยู่ห้องริมนะ <laughs> อุ้ยแล้วแบบ กว้างมากค่ะ น่าจะถ่ายรูปสวยอะเนี่ย ตรงเนี้ย โหดูดี ในห้องก็กว้างนะคะ อุ้ยไฮซี่ชอบระเบียงฝั่งนี้มากเลยอ่ะ คือบรรยากาศดีมากตอนตื่นเช้าก็อ๋อมาจิบกาแฟร้อนๆ <laughs> ไปเข้าห้องกัน ชอบมากเลยนะคะ อุ๊ยสะดุด <laughs> โอเค เดี๋ยวพักผ่อนแล้วนะทุกคน ขอนอนก่อน แบบว่าฟินมาก นอนเลยได้ไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ซี่ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันอีกนะ
Six hours later.
โอ้ยดึกแล้วทุกคนหิวมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแบบว่าร้านของกินกินกันนะ ตาดานี่นี่นี่เอ่อผีเสื้อสมุทร เก๋มากทุกคน นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม คนเยอะเหมือนกันนะ ระยองคนเยอะมาก โอ้ street food Thailand อากาศดีมากเลยนะคะ <laughs> เดินไปก็ มีความสุข โอ้ยเหมือนไฮซี่จะเจอร้านแล้วนะ มีร้าน แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะ ชุดวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อืม เฮซี่จะบอกว่าเนี่ยตอนกลางคืนอะคือคนเยอะ เยอะกว่าตอนกลางวันอีกนะเขาแบบว่ามานั่งชิลๆกันแบบบรรยากาศ เขาซื้อแบบว่าอะไรมานั่งกินกันอย่างเงี้ยค่ะเยอะมาก มันก็ไม่ค่อยเหงาดีอ่ะ นี่ค่ะนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง โซนนู้นโซนนี้ อาจจะเดินไกลหน่อยนะทุกคน นะคะ ได้ร้านแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวให้ซี่จะไปนั่งกินตรงนี้ นี่ไปนั่งกินตรงนี้นะ โอ้ย มีแมงดาตัวใหญ่มากเลย ที่มองเห็นนะนะ หาโต๊ะกิน ขอนั่งกันนะคะทุกคน นี่เมนูได้แล้วอุ๊ยหิวมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวขอเลือก อาหารกินก่อนนะ ไม่ไหวแล้วหิว
The next morning.
แหมคือเมื่อวานอ่ะ นอนดึก นอนดึกมากก็ไฮซี่ไปแบบว่าเมาท์มอยกับเพื่อนที่ร้านนั่นแหละ ยันดึกเลยแล้วก็วันนี้ก็เลยตื่นสาย <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยมาหาอะไรกินอยู่ ตอนนี้อยู่ร้านสเต็กนะคะ Hamburg Steakhouse and Bistro มีเพื่อนแนะนำมานะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันว่า กินอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟกัน ไม่ได้เอาอ่ะ
ไม่เอามาแล้วมึงเห็นรีวิวในร้านแล้วมึงก็มึงก็แบบว่า
เดี๋ยวเราไปรีวิวในร้านกันเลยเนาะ ลืม
ครับ
โอ้ my god นี่นะคะ ขอโทษนะคะแบบว่ามันจะสั่นนิดนึง เรานั่งไหน
สั่งของข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาข้างล่าง
อ๋อ โอเค ทุกคนตอนนี้มาร้านกาแฟค่ะ เดี๋ยวให้ซี่จะลงไป นี่เป็นร้านกาแฟที่แบบว่าอยู่ข้างริมแม่น้ำ ฝั่งนู้นเป็นป่าชายเลนนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินป่าชายเลนเล่นกัน เฮ้ยมุมนี้สวยมากเลยอ่ะ เออ มีครัวซองให้รับประทานด้วยนะ <laughs> คงเคงอยู่คงเคงอยู่ เว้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  <laughs> ได้ภาพสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ อ่า มีเรือด้วย มีเรือด้วย แต่ว่ามัน ไม่มีใครล่องเรือกันเนาะ สวยมากเลยค่ะ Love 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 เลย เดี๋ยวต่อไปเราไปเดินป่ากันเนาะ ขอไปจิบกาแฟก่อนแป๊บนึงนะคะ
เออเดี๋ยวอ่ะ
Two hours later.
วันนี้วันที่สองแล้วนะที่เราแบบว่าไม่รู้จะไปไหน <laughs> ก็ มานั่งโง่ๆริมทะเลกันค่ะ <laughs> นั่งโง่ๆริมทะเลวันที่สอง เออ ก็ที่เดิมมาแหละ ที่เดิมของเมื่อวาน อืม ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้แบบว่าเป็นหิน เป็นเวิ้งเวิ้งเวิ้งโน่น เวิ้งนี่อะไรอย่างเงี้ย หินนะคะ เออ แล้วเราก็ไปนั่งชิลต่อไป คือว่าวันเนี้ยไฮเซียแบบว่าไปนั่งกินกาแฟใช่ปะ ก็นานอยู่นะ แล้วก็ มานั่งแบบว่า ตัดโซเชียลอ่ะ ก็คือแบบว่ามาเล่นทะเลต่ออะไรอย่างเงี้ย สนุก <laughs> แต่ไม่มีอะไรทำเลย แต่ว่ามันก็ได้เป็นบรรยากาศแบบว่าสงบนะคะ ที่นี่แบบสงบมากๆ love love เดี๋ยวเราไปนั่ง จุ้งจิ้งจุ้งจิ้งต่อ <sighs> บรรยากาศดีเนาะ แต่ที่นี่ลมพัดแรงมากค่ะ อยากเล่นน้ำอีกรอบนะ อยากเล่นน้ำอีกสักรอบ มีแต่เด็กเล่นน่ะ มีแต่เด็กเล่นน้ำ คือเด็กกับน้ำมันก็เป็นของคู่กันนะเนาะ <laughs> อิจฉา ไปแล้วนะคะ นี่ในที่สุดก็เป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ระยองแล้วนะคะแต่ไฮซี่ขอกลับกรุงเทพก่อนนะทุกคน มีความสุขมากๆแบบว่าทะเลของเขาอะสงบมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันอะเดี๋ยวติดตามดูด้วยนะ โอเค กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายระยองฮิ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ